ราคามันจะเปลี่ยน
เชื่อ เออ
อ่า
นี่ไม่ไม่อันนี้ไม่ใช่บอลโลกนะ <laughs> ยิ่งเซ็นช้ายิ่งถูกไม่ใช่
<laughs> เออ
ไม่ใช่
ลงพื้นที่ให้ได้คือเขาไปทำโพลเนี่ยนะสำรวจว่าเขาจะเลือกพรรคไหนเสร็จแล้วว่ามีแต่ไหนอุดรไหนอุดรเนี่ยอุดรจึงเจ้าไม่รอเลยเอาสักประมาณวันที่หกก็ได้เขาตัดสินใจ
อ่า อ่า
ยังทัน
ตอนนี้ลงพื้นที่ไปก่อน
วันนี้เก็บข้อมูลเก็บเก็บคะแนนในพื้นที่ให้ได้มากที่สุด
เพราะว่า เพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณอุดรและท่านผู้ชม
ครับ
อันนี้เพราะว่าคือเรื่องของเรื่องคือเวลาหัวหน้าพรรคเลขาพรรคเขาตัดสินใจว่าเขาจะเอาใครมาอยู่พรรคเขาเนี่ยเขาต้องลงทุน
ครับ
เขาจะดูว่าคุณเนี่ยมีศักยภาพในพื้นที่มากน้อยแค่ไหน
ครับ
ถ้าวันเนี้ยแล้วเตอเฉิดฉายแล้วก็ไม่ไปทำพื้นที่เลยเนี่ย แล้วก็บอกว่าแล้วขอไปอยู่หน่อยได้ไหมอะพรรคเก่าไม่น่าแล้วมันเอาจะเอามันจะวันวันมันคิดแต่จะเอาพ่อมันกลับอย่างเดียวเลยอยู่แล้วไม่ปลอดภัยมันจะล้มเจ้าอย่างเดียวเลยไม่อยากไม่สบายใจ
อืม
แต่ในพื้นที่ไม่มีใครรักคุณเลย
ครับ
เขาก็ไม่เอา เขาก็ไม่เอา
คือเลิกสักทีไอ้นโยบายแบบการการเลือกตั้งแบบเก่าๆเดี๋ยวเราใกล้ๆเดี๋ยวเงินไปซื้อเอา